อนุบาลรือเสาะสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกคนนะคะ และก็สวัสดีลูกๆนักเรียนนะคะ เป็นไงกันบ้างนะคะ สบายดีไหมคะ ในการเรียนออนไลน์ ครูชื่อนางสาว Masruda Daemikleng เรียนคณะศึกษาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตยะลานะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ชีวิตและครอบครัวนะคะ บทที่ 2 รู้เท่าทันพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ เรามาดูกันเลยนะคะ พฤติกรรมเสี่ยงทางเพศเป็นยังไง ในวัยของนักเรียนเริ่มที่จะเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ มีความรู้สึกเรื่องเพศมากขึ้น มีความสนใจเรื่องเพศนะคะ มีผลมาจากปัจจัยภายในร่างกายของเรานะคะ ก็คือฮอร์โมน ถ้าหากว่าปัจจัยภายนอกร่างกายของเราก็คือเพื่อน ครอบครัว สังคม วัฒนธรรมค่ะ ค่ะ เพศสัมพันธ์ การติดเชื้อ HIV และการตั้งครรภ์ไม่พร้อม สังคมที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันนะคะทำให้วัยรุ่นมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงทางเพศ มาจากปัจจัยหลายปัจจัยนะคะ 1. ปัจจัยที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ พฤติกรรมของคนเราเกิดจากหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะคะ มีดังนี้ 1. ความเชื่อและค่านิยม ความเชื่อและค่านิยมนี่ก็คือ วัยรุ่นเป็นวัยที่ต้องการการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนนะคะ ก็คืออาจจะถูกชักจูงให้ในการมีพฤติกรรมผิดๆ ก็คือ นักเรียนเริ่มที่จะมีความรักในวัยเรียนนะคะ 2. สื่อและภาพและเนื้อหาบางสิ่งนะคะ จะนำให้เรารู้สึกกระตุ้นอารมณ์ทางเพศนะคะ 3. สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็คือ การที่เราอยู่กับคู่รัก2ต่อ2หรือว่าอยู่กับแฟนในที่ลับตาของคนอื่นนะคะ 4. แรงผลักดันจากฮอร์โมน เมื่อร่างกายผลิตฮอร์โมนในช่วงเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นนะคะทำให้เริ่มมีความรู้สึกทางเพศ เกิดความอยากรู้อยากทดลองนะคะ ไปนะคะ พฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการตั้งครรภ์ไม่พร้อม หรือการติดเชื้อ HIV เป็นยังไงนะคะ การที่เราไม่เคารพในเนื้อตัวของเราเอง แล้วก็การที่เราเสพสารเสพติดหรือว่าดื่มสุราทำให้เราขาดสตินะคะ แล้วก็การอยู่ในที่ลับตาของผู้อื่น การที่เราอยู่กับแฟน2ต่อ2จะทำให้เราเกิดอารมณ์ทางเพศ แล้วก็การที่เรายินยอมให้คนอื่นมาสัมผัสเนื้อตัวของเรา จะทำให้เรากระตุ้นอารมณ์ทางเพศ และก็ทำให้เราเกิดการตื่นเต้นทางเพศ เรามาดูการตั้งครรภ์นะคะ การตั้งครรภ์ที่พร้อม การตั้งครรภ์ที่พร้อมก็คือหมายถึงการที่ทั้งสองฝ่ายยินยอมพร้อมใจในการที่จะมีเพศสัมพันธ์ หรือว่ามีอาชีพการงานพร้อมทุกอย่างในการที่จะมีคู่รัก ในการที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน การตั้งครรภ์ไม่พร้อมก็คือการตั้งครรภ์ที่เกิดจากที่เราไม่ได้ป้องกันขณะมีเพศสัมพันธ์นะคะ แล้วก็การที่เราจะทั้งสองฝ่ายไม่ได้แบบต้องการมีเพศสัมพันธ์ แต่เรามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช่น การถูกลวนลาม การถูกข่มขืน โดยทั้งสองฝ่ายไม่ได้ยินยอมนะคะ ก็คือการตั้งครรภ์ไม่พร้อมนั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาดูการตั้งครรภ์นะคะ การป้องกัน การแก้ไข การปฏิบัติตนต่อเพื่อนที่ตั้งครรภ์นะคะ เรามาดูการป้องกันนะก่อนนะคะ เราต้องรู้จักคุณค่าของตนเอง รู้จักขอบเขตของความลับในวัยเรียน รู้จักป้องกันเมื่อมีเพศสัมพันธ์ รู้จักวิธีการคุมกำเนิดที่ถูกต้องและปลอดภัย เมื่อเราตั้งครรภ์ไปแล้ว เราจะมีการแก้ไขยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ มีทางเลือกอยู่สองทาง คือการตั้งครรภ์ต่อไป หรือยุติการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ตามพระราชบัญญัติการป้องกันการแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น 1. การได้รับการศึกษาข้อมูลข่าวสารและความรู้อย่างต่อเนื่อง 2. ได้รับบริการอนามัยเจริญพันธุ์ 3. ได้รับการรักษาความลับและความเป็นส่วนตัว 4. ได้รับการจากสวัสดิการสังคมอย่างเสมอภาคและไม่ถูกเลือกปฏิบัติ ในเมื่อเพื่อนตั้งครรภ์ไปแล้ว เราจะปฏิบัติต่อเพื่อนยังไงนะคะ ต้องให้ความเคารพสิทธิส่วนตัวของกันและกัน ยอมรับและความเข้าใจที่ไม่เหมือนที่แตกต่างกัน ให้กำลังใจเพื่อนกันนะคะ เพื่อประคองไปถึงจุดหมายของชีวิตตามวัยอย่างมีคุณภาพนะคะ เรามาดูการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยนะคะ การตั้งครรภ์ที่ปลอดภัย ควรเกิดจากความรัก ความเข้าใจ ความยินยอมทั้งสองฝ่าย การที่เราจะมีเพศสัมพันธ์ เราต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบนะคะ ต้องมีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองนะคะ ให้เกิดความปลอดภัยโดยที่เราไม่เป็นการทำร้ายตัวเราเองหรือว่าผู้อื่น ไม่ทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือว่าการท้องไม่พร้อม การมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยนะคะ เป็นไงกันบ้างนะคะ ในการเรียนออนไลน์ในวันนี้ นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ ได้รู้ถึงพฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็การมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยนะคะ พอเข้าใจไหมคะ ครูก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับวันนี้ ครูขอจบการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ ครูขอให้นักเรียนลูกๆทุกคนสู้ๆในการเรียนออนไลน์นะคะ อนุบาลรือเสาะ สวัสดีค่ะ
Stop.